สวัสดีครับ ต่อมานะครับเมื่อพูดถึงไซต์ นะครับ เมื่อพูดถึงลักษณะทางกายภาพของไซต์ เมื่อพูดถึงระดับสูงต่ำต่างๆ ของพื้นที่ตั้งโครงการของเรานะครับ ที่เราเรียกว่า contour เนี่ย ก็จะมีอย่างหนึ่งที่เราต้องระบุเข้าไปในแบบก็คือ เส้นบอกระดับหรือว่า label contour นะครับ ก็คือลักษณะที่บอกระดับความสูงของแต่ละเส้นของ contour นะครับที่เราต้องการ จากเว็บไซต์นี้นะครับก็จะทำให้มีความเข้าใจว่า contour คืออะไรนะครับ เส้นแต่ละเส้นมีความหมายว่ามีความแตกต่างกันในแต่ละระดับ ความสูงของพื้นที่ตั้งโครงการนะครับ ต่อมานะครับ ในคำสั่งของ ซอฟต์แวร์ AutoDesk REVIT นะครับ ก็จะมีคำสั่งหนึ่งที่จะช่วยให้เราสามารถระบุ ความสูงของเส้น contour แต่ละเส้นได้อย่างง่ายดายนะครับ ตอนนี้ก็ เหมือนกับจะเป็นคำสั่งอัตโนมัติให้เรานะครับ ถ้าเราต้องการให้มีเส้น หรือตัวอักษรกำกับระดับเส้นหรือ label เนี่ย label contour เนี่ยก็มีคำสั่งตรงนี้เลยนะครับ ก็จะบอกว่าแต่ละเส้นมีความสูงแตกต่างกัน ที่ความสูงเท่าไหร่นะครับก็ง่ายๆเลยก็คือไป เลือก label contour ตรงนี้นะครับคำสั่ง แล้วเราก็สามารถ กำหนดได้เลยว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน ไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ได้เลย แบบนี้นะครับ ตอนนี้เราจะยังมองไม่เห็นนะครับ หรือจะเพิ่มเป็น2เส้นก็ได้ เพิ่มเส้นอีกเส้นหนึ่ง บอกระดับ เพราะว่าในแบบทางสถาปัตย์เนี่ยก็จะไม่ได้บอกแค่เส้นเดียว เพราะว่าจะดูด้านบนดูด้านล่างก็จะสามารถมีเส้นกำกับ contour ได้ ทั่วถึงนะครับ ถ้าเรามองไม่เห็นในสเกล1:100 ก็เนื่องจากว่า ตัว contour line เนี่ยมันมีความถี่ไม่มากนักนะครับ แล้วตัวหนังสือเนี่ยก็จะเหมาะสมกับสเกล1:100 เพราะฉะนั้นเราก็มาปรับสเกลตรงด้านแถบด้านซ้ายล่างตรงนี้ให้เป็น สเกลที่สามารถมองเห็นได้ใน รูปแบบของผังบริเวณ หรือผังรวม หรือผังแม่บทต่างๆนะครับก็จะเห็นตัว หนังสือที่สามารถขยายได้เป็นแบบ annotation แบบนี้นะครับ แต่ละเส้นก็คือระดับความสูงที่แตกต่างกันจากเส้นแรก ระดับความสูงที่0นะครับ ไปจนถึงเส้นต่อมาก็แตกต่างกันที่ระดับ1เมตร2เมตร3เมตรไปเรื่อยๆ จนถึงเส้นสุดท้ายที่เรากำหนดไว้ว่ามีความสูงแตกต่างเส้น จุดแรกที่10เมตร ก็จะกลายเป็นเส้นที่10นะครับ แบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นคำสั่งอย่างง่ายที่สามารถให้เราระบุ เส้น contour ได้อย่างรวดเร็วนะครับ